ดวงชะตาของท่านที่เกิดปีมะแมในเดือนพฤษภาคม ในเดือนนี้ทำงานตัวเป็นเกลียวแต่ไม่ค่อยได้ใช้เงิน ทำงานเก่งหาเงินเก่ง การเป็นตัวกลางติดต่อประสานงาน ควบคุมเรื่องเงินและเรื่องคนไม่ค่อยได้ มีการติดต่อวิ่งเต้นเล่นเส้นเล่นสายเกี่ยวกับเรื่องงาน คิดไม่ตกลังเลสับสน ตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องเงินหรือทรัพย์สินเงินทอง ควรมีสติรอบคอบ การตัดสินใจด้วยความสับสน อาจเกิดการผิดพลาดได้ คนในบ้านจะมีวิถีชีวิตและความคิดเห็นเป็นตัวของตัวเองสูง ญาติมิตรพี่น้อง แวดล้อมด้วยคนดีๆ เกี่ยวกับบุญกุศลและการทำคุณงามความดี บุตรบริวารจะสมถะเรียบง่าย ร่าเริงแจ่มใส อดทน ดื้อรั้นในบางครั้ง ในเดือนนี้จะมีความสมบูรณ์พูนสุขดี ระวังอย่าติดสุขจนเกิดความรุ่มหลงอาจจะนำไปในทางที่เสื่อมเสียได้ มีเกณฑ์การพบเจอเนื้อคู่แบบไม่คาดฝัน พบเจอคู่ครองคนรักโดยบังเอิญ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้มาพบกัน เกี่ยวกับสุขภาพระวังเกี่ยวกับสมองและหัวใจ ในเดือนนี้มีเกณฑ์การสร้างเนื้อสร้างตัวได้ การต่อเติมซ่อมแซมบ้าน การซื้ออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า ได้ซื้อของเข้าบ้านตกแต่งบ้าน ในเรื่องงานให้อดทนและสุขุมรอบคอบในการทำงาน มีเซนส์แม่นยำเอาชนะปัญหาต่างๆได้ การงานเกี่ยวข้องกับการหมุนเงินค่อนข้างมาก ในเดือนนี้มีเกณฑ์ก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม ได้รับความเมตตาสนับสนุนจากผู้ใหญ่และครูบาอาจารย์ ขอให้คนปีมะแมโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ตลอดเดือนพฤษภาคม รบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ